ด้วยราคาเพียงถ้วยละ 3.2 บาทพร้อมแล้วเราก็ตั้งไฟผัดข้าวผัดกันส่วนกุ้งเผาเราก็เลือกแบบที่หัวมันแน่นๆแกะกุ้งเผาบนถ้วยเติมกากหมูและมันกุ้ง
จะดู มันต้องแกะหมูก่อนเว้ย มันแกะกุ้งเราอ่ะ กุ้งแกะ
กากหมูว้าว
เยอะๆลงไปอีก
โคตรน่ากิน
น่ากินอ่ะ
ถ้าใครอยากได้ไฟถ้วยมันกุ้งสวยๆแบบนี้
สวัสดีทุกคน อ่ะเต้นไปไป
วิงการเดียเลโอซา
โอ้ เมินมากเลยเป็น
วิงการเดีย
เอ๊ะ ใช่ค่ะอันนั้นแสนดีค่ะ ใช่ไหมคะ
วิงการเดีย
เลวิโอซา
เลโอ ซา ยิ้ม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 
ขนมจีนขนมจีน
วิงการเดียเมื่อกี้เขายิ้มหนูเห็นฟันเลย
แสนดีขา วันนี้เจอแม่น้องแสนดีอ๋อเซ็นทรัลลาดกระบังเอ้ยไม่ใช่เซ็นทรัล โรบินสันลาดกระบังสวัสดีค่ะ อัน no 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 no
วิงกาเดีย
ต้องหันมาเลย
เลโอซา
อุ๊ย
แสนดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีก่อนเร็ว
ร้องเพลง
สวัสดีก่อนเร็ว
ใช่
อุ้ย
สวัสดีค่ะจ้าจ้าไงคะ จ้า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 อ๋อจ้าจ้า
จ้าจ้า จ้า จ้าโอ้ยจ้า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 ก่อนเร็ว
จ้าจ้าเต้ยกระบี่สวัสดีค่ะพี่เต้ยคนสวยสวัสดีค่ะจ้าจ้า
จ้าจ้า
พี่เต้ย พี่เต้ยอยู่นี่นะคะอู้พี่เตอร์โดนลูกกระเดือกเตอร์ดังกึกเลย
ใช่เหรอ
ใช่
ชูนิ้วชูนิ้ว
ยังไงคะยังไงคะ
ชูนิ้วอย่างนี้ชูนิ้วอย่างนี้จ้ะ
วินกาเดียเลวิโอซา วินกาเดียเลวิโอซา ยิ้มอ่อนๆ
ยิ้มเบาๆ
ยิ้มแบบ
ยิ้มเบาๆ เกรงใจท่านผู้ชม
อุ้ยมาแล้วที่รักรับให้หน่อยมาแล้วมาแล้ว
เอ๊ะสั่งข้าวเหรอเดี๋ยวพี่ไปเอาให้
เข้ามาแล้วจ้าสวัสดีค่ะ
เห็นตัวเองแล้วเห็นตัวเองเว้ยจ้าก่อนจ้าก่อน
อ่ะโทรศัพท์ค่ะ จ้า จ้าจ้าค่ะจ้าจ้าจ้าก่อนได้ไหมคะขอ
ไม่จะเอา
โอ้พ่อไปไหนคะ พ่อไปเอาอะไรแอลอุ้ยมีแต่คนอ้อน
อืม
เอา
อุ้ยอุ้ย
ตกใจเลย มิว มิว
ฮัลโหล ฮัลโหล
น้อง9 เดือนค่ะ
เหรอ
แสนดี9 เดือน
ฮัลโหลค่ะฮัลโหล ป๊าป๊าไปไหนคะน่ะ
จะมีน้องอีกคนยังเลยค่ะ
ไป
ยังไม่มียังไม่ได้
ไป
วางแผนเลย
มือ
สวัสดีค่ะคุณแอปเปิลพี่แอปเปิลพี่จุธาขอบคุณค่ะ ดูเขามองดูเขามองตั้งใจมาก
ไป
เฮ้
เออไปจับไป
โยบายเฮ้
มือ
เอ๊ะ
เดี๋ยวมือ
มาดูให้จับ ไปมา
<laughs> มองหน้าหมิว มองว่าเกิดอะไรขึ้น โอ้โห
พูดทำไมอ่ะ
คู่
ไปไป
อ่ะเต้นแบบแสนดีเร็วเฮ้ยไป
ไปไปไป
เต้นแบบแสนดี วันนี้ไม่รักกันเหรอ
วันนี้ไม่
วันนี้ไม่รักกันเหรอเอ้ามองอีกแล้ว
มองอีก มองอีกแล้วใช่ไหม
อุ้ย
นี่
ใครนะชอบแกล้งหมิวหมิวใช่ไหม
ดูมองดูมอง มองในกล้อง
มองกล้องเหรอคะ ยิ้มแบบ ยิ้มอ่อนๆเนี่ย
อันนี้มัน
มองหน้าอีกแล้ว โอ้โหเบื่อหมิวเบื่ออุ๊ย
โอ๊ยขอโทษ
โอ้หมิวแกล้ง
ไม่แกแล้วไม่แก
หมิวแกล้งอีกแล้วอ่ะ
เรามาเล่นกันดีกว่า
มองหน้าอีก อ่า
อืม
แขนเรา
อืม
โอ้เบื่อเบื่อ
มันจะเดินเนี่ย
โอ้โอเคค่ะโอเคค่ะ งั้นเราอ่ะออกมาคานข้างนอกกันไหมคะ
เรามากัน
โอเคเราออกมาคานข้างนอกกันนะ โอเคนะมิวปูให้หน่อยเร็ว มิวปูให้หน่อย
เอามาดีป่ะเอามาค่ะดีป่ะ ออกมาตีนะเลยออกมาตีเลยค่ะมาทุบเลย
อุ้ยดูมองสิมองยิ้มหวานด้วยได้ไหมคะ
แบบอาฆาต
ดูดิ
มองตา
ยิ้มหวานด้วยได้ไหมคะลูก
มองเหมือนเมื่อวานที่พี่เอิร์ธมองในรูปอะ
วิกเตอร์วิกเตอร์หลบนิดนึง
เนี่ยอย่างเงี้ยแหละ
วิกเตอร์ครับ
เตอร์ครับ
ทับตูดหนู
เตอร์ไม่ขยับด้วยนะ
มาเร็ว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 
ฝากหน่อยได้ไหม
มานี่กันเลยมาเร็วได้ตีนี่นะ
มาเร็วมาเร็ว
ฮะ
สอง สาม ตึงตึงตึง
นี่มานี่
อ่ะ ฮะ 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 bye bye พีเตอร์ ดึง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 อาจจะดึงดึง
นี่มองมองมอง
ขอโทษได้ไหมล่ะแพ้อะไรกัน
แขน
ขอโทษได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวอีกแป๊บๆก็มองหมิวใหม่
อุ้ย
แม่มันเปื้อนค่ะ อันนี้เอาอันใหม่ได้ไหมคะ
อันนี้เปื้อน
อุ้ย
หยิบอันใหม่ให้หนูได้ไหมคะ
มันเปียก
หนูก่อนไปหยิบไปสิ
หยิบให้หลานหน่อยค่ะ ไหนลูกบอล
ถ้าเธออยากเล่นเธอก็มาตรงนี้สิ
มาเลยเดินขามาเลย
เอ๊ะ
ห่วงไหม
อันนี้อะไรเอ๊ะเจ้าหนูบอก
จะออน
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เร็วค่ะมามา
วิกเตอร์ลงมาแล้ว
คุณแม่อ้วก
นี่ดูดู
มีน้ำมีนวล
ไม่เขาจะมาไม่เขาจะมา
จะไปไหมคะ ไปไหมคะ ขึ้นบันไดไหมลูก ขึ้นบันไดไหมคะ
ถ้าเธออยากเล่นเธอก็มาสิ
เอาไหมเอาไหม ไปเร็วไปเร็วหมิวเล่นแล้ว
อุ้ยอุ้ยอย่าไปละ
หมิว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดินเข้ามาเลย ยิ้มใส่ยิ้มใส่เมื่อกี้เขายิ้มเมื่อกี้เขายิ้มยิ้ม
เหรอโอเคโอเคโอเค
อ่ะถอยหลัง
ถอยหลังอีกแล้ว
อ่ะถอยหลัง
ทำไมอ่ะ
อ่ะถอยหลัง
อันนี้ไม่ได้เหรอ
มาเล่นกันดีกว่า
ฮะ
อ่ะเดินค่ะ
ไม่ได้
มีเปิดเพลงตรงนี้ อะไรอะไรอะไร
เห็นกันรอบ
เป็นกระรอก
เนี่ย
นั่นข้างหน้าสีเหลืองๆอ่ะ
ข้ามค่ะข้ามไปแล้วค่ะ
ข้างหน้าค่ะสวิตช์ค่ะนี่ไง ตรงกลาง
อุ้ย ถ้าเธออยากเล่นเดินเข้ามาสิ
9 เดือนแล้วครับ
ถ้าเธออยากเล่นเดินเข้ามาสิ่
ใช วันนี้อยู่กับเข็มจีราค่ะ เข็มจีราไปงานกับพี่เปา วันนี้มีไลอันด้วยนะ ไลอัน
ถ้าเธออยากเล่นเดินเข้ามาเลย
ไปที่ลาดกระบัง
แล้วสรุปเธอจะถึงชั้นกี่โมง
เอ๋
ฮะ
เธอจะถึงชั้นกี่โมงคะ
<laughs> หน้าสองหลังสาม
เอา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 
ขาน ไปไป
ชอบเต้นชอบเต้น
ข้ามมาสิคะลูกมา
ติงติงเดดเดดติงติงเดดเดดติงติงเดดเดดติงติงอ้าวติงติง
ตึ้ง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 อ่ะ โอ๊ย
ติงติง เออ
เออโอเคได้ ตกลง ที่พูดมาก็มีเหตุผล
ติงติงติง ติงติงติง
เร็วๆเร็วๆธนาคารมากี่โมงคะแล้วจะถึงกี่โมง
ติงติง ติงติง ถึงกี่โมงลูก
คานไปยัง
กำลังใช้พลังอยู่
คานไปยัง
อืม
ยังไง
อ่ะ
ไปไหนคะ
หน้าค่ะ
ไปทางไหนดีคะ
<laughs> ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว
ไป
เปลี่ยนใจไม่ไปแล้ว
อุ้ยอะไรอะสนุกจังเลย
ไปดีกว่า
สนุกสนุกสนุกจังเลย เจ๊คะเนี่ย
มาเร็วมาเร็ว
แต่ขนมตูดเขา มาที่
มาเร็วมาเร็ว
มาเร็ว
มาเร็วมาเร็ว
นี่มา
อ๋อจ้ะ
เออเหรอ มันขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่ะ
โอเครู้เรื่อง ได้ มา
<laughs>
ได้เลยจะไป
อืม
ไม่ได้เลย นี่ มาตรงนี้
อืม
มานี่จี
เขาคุยว่าอะไรเขาคุยว่าอะไร
โอเค ได้เออนั่นแหละใช่ถูกต้อง เขาบอกว่า น้ำหมิวสวยเดี๋ยวจะเดินมา
ไปไหนไปหาน้ำหมิวหรือใคร
ไปแล้วไปแล้ว
เออไปได้แล้วไปได้
ดีคะ
มาเร็ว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 
แล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ไปเร็ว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 
กำลังรวบรวมความ
โอ้ไปแล้วไปแล้ว มาไปใกล้หมิวดีไหมนะ
เดี๋ยวดูทำดิดูทำดิ
ติงตะดะดิงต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 ิง
ไปเร็วเร็ว โอ้ยน้าเล่นสนุกจังเลยลูก
โอ้ยถอยหลังอีกแล้ว ดูวิกเตอร์ดิดูวิกเตอร์ดิ
เฮ้ยเจอก็ลุ้นกันเนาะ
วิกเตอร์ลุ้น
ไป
ก็ลุ้นกันเนาะ
ไปข้างหน้าค่ะ
มาเร็วนี่
ไปแล้ว
เราไปกินขนมจีนกันไหม
อยู่นี่มา
โอ๊ยตาเอ๋
หิวอ่ะ
ที่ไหน
เนี่ยสั่งมานี่
สั่งแล้วเหรอ
สั่งมาแล้วกินไหม
ตามเหรอคะ
เอ้
โอเคค่ะ
ยเออจะทำหน้าทำตา
ไปค่ะ เออใช่ค่ะ
ใช่เหรอ มันขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรอะไรอะไร
ทำหน้า ออก
เอาเหรอ มันทำไมคะ ดูทำตาดูทำตา
ยิ้มหวานได้พ่อ
ยอันแน่
พ่นใส่พ่นน้ำลาย
อันแน่
ค่อยๆไปหาค่อยๆไปหาของเล่นปะ
มา
เร็ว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 หมิวเล่นของเล่นแล้วนะ
โอ้ยสนุกจังเลยเว้ยไม่มีใครเล่นด้วยเลยเว้ย
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยนี่เปิดได้ด้วยเนี่ย
ไอ้ไม่ถึง ยังไม่ถึง
อ่ะดึงจึงตะดะดะดึงจึงตะดะดะจึงจึง
สองอย่าง
จึงจึง
อ่ะถอยหลังเนี่ย
หน้าสองหลังสาม
เดินหน้าแล้วก็ถอยหลัง
โอ้จะยืนแล้วจะยืนแล้ว เขาอยากยืน
เอ๊ะ
อุ้ย
นอนนอนไป
บายบาย
ไปสิไปสิ
ฮัลโหล บายบาย
นอน พอดี
ฮัลโหล
นอนรองเท้า
บายบายฮัลโหล
นอนแล้วดีแล้วนอน นอนนอน
เอ้ยเดี๋ยวนี่อยู่ไหนวะเนี่ยจะได้เล่นไหมเนี่ย
อะ เร็ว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 
นอนแล้ว
อ่ะให้ใกล้ๆนิดนึง
ไป
ให้ใกล้ๆนิดนึงอ่ะ มา มา อ้าว
ไม่ไปละ
นี่อ่ะมาขยับอันนี้ขยับไป
ค่ะ
อ่ะ
มอนอน
ว้า ไม่ต้องตกใจค่ะไม่ต้องตกใจไม่ต้องถ้า
ตกใจ โอ เคโอเคโอเค
ไม่ต้องตกใจค่ะถ้าตกใจเขาจะตกใจด้วยเนาะใช่ไหมโอเคไม่เป็นไรค่ะ
โอเค
โอเคโอเค ไม่มีอะไรเลย
มาแล้วแต่นี่มาเล่นนี่มา
อ้าวหันหลังให้เลย
นอนหันหน้าไปนู่น่
นี
ไหนคะไหนคะ
อ่ะเล่นเล่นเล่น
นี่หนูเชิดตัวค่ะหนูเชิดตัว
นี่นี่เล่นเล่นเล่น
ตีดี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 โอ้ นั่น
พิงดีๆค่ะพิงดีๆค่ะ
อันไหนแสนดีชอบเล่นอันไหน
อันนี้กัน
เปิดประตูจะเอใช่ไหม
แต่
9 เดือนละค่ะ
กันนี่
แสนดี9 เดือนละค่ะพี่ ฮะ
ยืน
ยิ้มหวานหน่อยได้ไหมคะ
กลัวนะสด
ยิ้มหวานหน่อยได้ไหมคะลูก ยิ้มหวานยังไงคะ
เดี๋ยว
อ๋อแสนดีจะดื้อ ซ่า
โอ้เหรอเออเหรอมาขนาดนั้นเลยเหรอโอ้
ซ่า หมดแรง
นี่เรามุดอุโมงค์ไหมมุดอุโมงค์
FC สวัสดีขอบคุณค่ะอุ้ยมีอุโมงค์ใหม่ด้วยนะเนี่ย
มุดอุโมงค์นี่ อุโมงค์ใหม่มุดอุโมงค์มุดอุโมงค์
ใช่ไหม เอ๊ยยิ้มหวานยิ้มหวาน
ไม่ยืน
โอ้โห ใครคะ ลุงป๋องแล้วลุงป๋องใช่ไหม ลุงป๋อง
จำได้ไหมคะ
จำได้ไหม
โอ้โหยืนละยืนละยืนละโอ้โหโอ้โหโอ้โห น้องกินข้าวยังไงน้องกินข้าวยังไง
น้องกินซุป
ป้อน ก็ทั้งป้อนทั้งหยิบเลยค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะป้อน
ไปหาลุงสอน
น้องกินข้าวเอง
ลุงสอน
<laughs> น้องกินข้าวเอง
บ๊ายบาย
มีป้อนด้วยแล้วก็มีให้หยิบด้วยโอ้ย
เออทำแม่
ไปหาพี่เตอร์ค่ะ ไปหาพี่
น้อง9 เดือนแล้วครับ
อะจกตุด แขวก นี่ปีนี่
ของพ่อของพ่อแล้วปีนหาพ่อเร็วปีนหาพ่อเร็ว
ปีนไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไป
อันนี้ก็ชอบเกาะค่ะ เกาะตามคอกเกาะตามอะไร
ไม่เอาไม่เอา
ชอบมันอีสัน
อ่ะพ่อเรียกเร็วพ่อเรียกเร็ว
นี่ เรียกไปเลยอะไรลูก
อะดิ
นี่
เรียกมันวิกเตอร์
อันนี้เข้ามา
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
พยายามจะยืนพยายามจะยืน
เดี๋ยวไปหาพ่อเร็ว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 เอาเร็ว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 
ขึ้นมา
โอ้พ่นด้วยโอ้เก่งมากเลย
ขา
โอ้โหค่ะ
ติดกับพ่อมันติดอะไรไม่รู้อ่ะ
ไม่กล้าดันขา
จับเลย
โอเค
เออ
ไป
เก่งจังเลยค่ะเก่งจังเลย
คึกคืนใช่
เดินหน้าเดินหน้าสองถอยหลังสาม
แต่ตอนนี้อยากกินขนมจีนมากเลยไปกินได้ไหม
ได้เดี๋ยวพี่เก็บไว้ให้
นะ
จะกินไหมใช่ไหม
โอเคพี่ออมเล่นเกาหลานก็ได้ค่ะฝากไว้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไหนคะเก่งมาก
พ่นน้ำลายโอ้โหพ่นน้ำลายมาปล่อยยาพิษ
ไม่มีอีกสักคน
เก้าค่ะเก้า
เดี๋ยวกันเดี๋ยวดูกันค่ะ
อุ้ย
เพิ่งจะผ่านพ้น <laughs> ช่วงเขาเรียกว่ามันต่อเนื่องนะติด <coughs> แอนแน่แกล้งไอ
ไอปลอม
ปลอมมาก
กินอะไรมา
ถั่ว
เออถั่ว <laughs> แม่ให้กินค่ะ ถั่วติดแก้วเหรอ
เมื่อกี้เขาบ่น
ขอเสียงทุกคนหน่อยค่ะ ยกมือเลยค่ะ
โอ้ต้องเอาผ้าเปียกแล้ว
เป็นกาเดียน
ลงไป
เลวิโอจ้า
ต้องเอาผ้าเปียกเอาผ้านี้ไม่
ฮะไม่ได้เอาผ้าเปียกอ่ะ
ไม่เป็นไร
อืม
อะไรวะ
อุ้ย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 ถลายลงมาเลยถลายลงมาเลย โอเคค่ะ โอเคค่ะ
ลงไป
อุ้ย
โอเคค่ะ
มาสิ
ได้ค่ะเปียก
ได้ค่ะได้ค่ะนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
เออ
อุ้ยเล่นอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
ทำไมพ่อ
9 เดือน
ให้หนูดูแย่
9 เดือนค่ะ
พี่วิกเตอร์นึกว่าหนมอะ
ของเล่นเล่น
พี่วิกเตอร์นึกว่าหนม
ของเล่นแน่นไปหมด
พี่วิกเตอร์นึกว่าหนมค่ะ
ของเล่นแน่นไปหมดเลย มีแต่ของแสนดีทั้งนั้นเลย
อืม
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 โอ้ตาเอ๋
เร็วเร็วเร็วเปิดประตูสิเปิดประตู
งานนี้ลืม
เปิดประตู
บาสบาส
ชอบจัดเลย
ดูบาดปาก
อุ้ยพี่ทีมาแล้วพี่ทีจะไปไหนแสนดีพี่ทีอยู่ข้างหลังแสนดี
อันนี้นี่
พี่ที
เอาพี่ก็จะขึ้น
พี่ที
พี่ก็จะขึ้น
ดมน้องอยู่ข้างหลังโอ้ย
เออกะทิดมแสนดี
ดมตูด
กะทิ
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
น้องเองว้ายไม่เอาละ
น้องเอ๋ย
อืม
หันตาปิ๊งรัก ใช่ไหม เปล่า
อ้าวพี่ทีขึ้นไปแล้ว
ตามพี่ตีไป
นอนเลยอ่ะ
ตามพี่ตีไปค่ะ
อ้าว อ้าวระวังโดนเสาไอ้นี่
ตามพี่ตีไป
ไปเนี่ย
เร็วเร็ว
พี่รอ
เขาไป
เร็วเร็ว
น้องอยู่
เล่นด้วยเลยนี่
พี่ที
ไม่เหมือนเดี๋ยวที่แบบอ่ะอย่าแกที่บอกอย่าขึ้น
พี่ <laughs> ทีมองน้อง
พี่บอกว่า
มานะ
อ่ะนะทีทีนะ
จะล้มไหมนะพี่บอก
ไม่กำลังกดดันพี่อยู่
วิกเตอร์ไปไหนวิกเตอร์อยู่นี่
อะไร
วิกเตอร์นอนอยู่
กำลังกดดันพี่อยู่ว่าตรงนี้ที่
อ๋อ
ของ
ดุกันดุกัน
อ๋อ เฮ้ย
คุยกันอ่ะ
ไม่ได้เหรอ
อ่ะขู่พี่กะทิทำไม
แสนดี
แกนี่ต้องขู่สิ
อืม
อืม
พลิกไปสิคะพลิกไปสิคะเนี่ยพลิกไปอ่ะ
อืม
อ๋อแล้ว
ดูนี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวนะเชื่อไปพลิกไปอ่ะพลิกไปอ่ะพลิกอ่ะพลิกจ้าเอ๋
โอ
เดี๋ยวสิ จับ้จับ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 
ที่ใครให้มันรู้ซะบ้างที่พี่กะทินะ
นี่เก่งจังเลยอุ้ย เก่งจัง
ระวัง
จับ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 
ง
เนี่ยไม่ได้นะ
ที่จอยไหม
โอ้ยดูดิเขาพิงเองเลยเขาพิง
อ๋อจะจับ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 
นั่นแหละให้น้องจับ
อื มอืม
ไม่ถึงไม่ ไม่อยากไอ้อย่างนี้ อันนี้คือเรา จับจับจิก
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
จับจิกจับโอ้
ว้า
ยโอ้ว้าวป้า
ขามันหลอย ขามันหลอยอะค่ะ
ไม่เหลือนะไม่เหลือให้น้องจับเฉยๆไม่ต้องเหลือ ไม่ต้องเหลือ
อืม
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
หมาบ้านนี้เป็นอะไรชอบเลียเดีย
เนี่ยจับ
มาบ้านฉันเหมือนเลียกันจะตายไปหมด
เป็นการบอกรัก เนาะใช่ไหมครับวิกเตอร์บอกรักใช่ไหมคะ รักกันรักกัน
ำดูไม่เลย
ดีเตอร์เบื่อหน่ายมาก
เรื่องวะ
อยากจับพี่ทีอยากจับพี่ทีทุกคนมันยืดๆเออจับมันก็ดู
อืม
เออก็ดู
อย่าล้างมือด้วยนะคะ ล้างมือด้วยนะโอเคไหม
อยากเล่น
แซนดี้ก็ยืนใช่ค่ะเขายืน
ล้างมือก่อนก็ได้เปียก
ไปล้างมือกันดีกว่า
ล้างมือแล้ว
นี่ค่ะอ๋อล้างมือนุ่นเลยก็ได้ค่ะที่น้ำ
ไป
<coughs> ป้าอ๋อมป้าอ๋อมมาช่วย
ไปล้างมือ
เอา ก็เสร็จโจสิ ไปกินขนมจีนดีกว่า แล้วนะแม่จะไปกินขนมจีนแล้วนะคะทุกคน
ไปจะไปกิน
แม่กลับมาจากงานนี่โทรศัพท์ใคร ไปแล้ว กินขนมจีนกันค่ะมาเที่ยวเชียงใหม่เดี๋ยววันที่12 13ปอจะไปร้องเพลงที่เชียงใหม่นะคะ อยู่ที่อะไรนะ ศูนย์การแสดงฮอลล์ที่ใหญ่ๆของเชียงใหม่ค่ะ
ร้อยปีแล้ว
นา นาชาติอะไรสักอย่าง
กี่ร้อยปีจำชื่อได้
100 ปีปะ บ๊ายบายไปละ
จำได้ชื่อกี่ร้อยปี
ไปละค่ะหมิวหมิว เข็มจิไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบายไปกินขนมจีนก่อนแม่หิวมากเลยวันนี้แม่กลับมา แม่กินกะหรี่ปั๊บจิ๋วไปคนเดียวน่าจะ30กว่าชิ้น หิวมาก บ๊ายบายทุกคนเดี๋ยวมาใหม่นะคะ